อัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม วันนี้ครับกับเรื่องตลาดซื้อขายต้องบอกว่ามีอัปเดตกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับกับช่วงค่ำวันนี้เริ่มกันที่ข่าวแรกของแอนโทนีกันก่อนนะครับหลังจากที่เมื่อคืนนี้นะครับฟาบริซิโอ โรมาโนได้ออกมายืนยันด้วยตัวเองนะครับว่าอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมตอบรับข้อเสนอจำนวน หนึ่งร้อย ล้านยูโรของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการยื่นซื้อแอนโทนีเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับและวันนี้กับล่าสุดนะครับฟาบริซิโอ โรมาโนก็ระบุว่าตอนนี้แมนยูไนเต็ดกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับได้จัดเตรียมเอกสารสัญญาฉบับสมบูรณ์ไว้เรียบร้อยแล้วครับส่วนสัญญาส่วนตัวของแอนโทนีนะก็ได้รับความเห็นชอบจากทางนักเตะและก็เอเย่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยเมื่อนักเตะผ่านการตรวจร่างกายนะครับทุกอย่างก็จะเสร็จสิ้นแล้วครับนอกจากนี้ครับกิเยโมไรนักข่าวของ เดริโออาร์สนะครับก็เผยว่าแอนโทนีจะบินมาถึงแมนเชสเตอร์ในวันนี้ครับเพื่อเข้ารับการตรวจร่างกายกับสโมสร อย่างไรก็ตามนะครับแฟนบอลแมนยูไนเต็ดอย่างเรานะครับก็ยังต้องลุ้นว่าแอนโทนีจะทันมีชื่ออยู่ในทีมเกมออกไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้ในคืนวันที่หนึ่งกันยายนนี้หรือเปล่านะครับโดยแม้ว่าตัวเขานะครับจะผ่านการตรวจร่างกายและก็ย้ายทีมเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วแต่ก็ต้องรอใบอนุญาตทำงานในสหราชอาณาจักรซะก่อนด้วยความเป็นไปได้มากสุดในตอนนี้นะครับน่าจะเป็นเกมที่เราจะเปิดบ้านเจอกับอาร์เซนอลในวันที่ สี่ กันยายนมากกว่าครับในส่วนเรื่องของหมายเลขเสื้อนะครับปัจจุบันแอนโทนีสวมเบอร์ สิบเอ็ด ให้กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมขณะที่ในทีมแมนยูไนเต็ดณตอนนี้นะครับเบอร์ สิบเอ็ด ยังเป็นของเมสันกรีนวูดอยู่ส่วนเบอร์เสื้อที่ว่างอยู่ณขณะนี้ของทีมชุดใหญ่นะครับก็มีเบอร์ สาม สิบสาม สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด สามสิบ สามสิบเอ็ด และก็ สามสิบสอง ครับทั้งนี้ครับทุกคนลองคาดการณ์ดูครับว่าแอนโทนีจะเลือกสวมเสื้อเบอร์ไหนให้กับกองทัพปีศาจแดงของเรานะครับในซีซั่นนี้ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยเนาะเรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับเรื่องของโคดี้กักโปปีกตัวเก่งของ พี เอส วี ไอ n d h o v e n นะครับวันนี้รายงานจากดาวิดออนสตีนได้ออกมาระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับยังคงอยู่ในการเจรจากับโคดี้กักโปปีกตัวเก่งวัยยี่สิบสามปีของ พี เอส วี ไอ n d h o v e n อยู่นะครับอย่างไรก็ตามหากว่าในซีซั่นนี้คริสเตียโนโรนัลโดไม่สามารถย้ายออกจากแมนยูไนเต็ดได้ก็คาดว่ากองทัพปีศาจแดงของเรานะครับน่าจะไม่มีการยื่นข้อเสนอใดๆในการดึงตัวกักโปเข้ามาร่วมทีมครับ เรามาที่รายงานต่อไปนะครับจากเจสันเบิร์ดนักข่าวของเทเลกราฟนะครับซึ่งเขาได้ออกมาระบุว่าภายหลังที่แมนยูไนเต็ดนะครับสามารถปิดดีลแอนโทนีเข้ามาร่วมทีมได้สำเร็จแล้วและตอนนี้ครับกองทัพปีศาจแดงของเรากำลังเร่งสรุปดีลการยืมตัวนายทวารของนิวคาสเซิลก็คือมาร์ตินดูบราฟกาอยู่ครับด้วยช่วงเวลาที่เหลือนี้เอริกเทนฮากมองถึงการเสริมตำแหน่งแบ็คขวาอีกหนึ่งราย ซึ่งเขามองว่ามีความสำคัญมากครับในการสร้างทีมในซีซั่นนี้ ส่วนเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับถ้าหากว่าเจ้า ซี อาร์ เซเว่น ย้ายออก ก็มีโอกาสเช่นกันครับที่กองทัพปีศาจแดงของเราจะดึงกองหน้ารายใหม่เข้ามาเสริมทีมให้ทันก่อนตลาดรอบนี้จะปิดตัวลงครับ ต่อเนื่องกับข่าวของมาตินดูบราฟกาในทวารของนิวคาสเซิลนะครับ ตอนนี้มีการระบุว่าแมนยูไนเต็ดกำลังเร่งสรุปดีลของมาตินดูบราฟกาอยู่ครับให้แล้วเสร็จ หลังจากที่สโมสรได้ยื่นข้อเสนอขอยืมตัวพร้อมกับออปชั่นซื้อขาดแล้วนะครับจำนวน ห้า ล้านปอนด์โดยตอนนี้ทางนิวคาสเซิลจะมีการตัดสินใจในวันนี้ครับ ซึ่งตัวนักเตะนะครับก็ได้แสดงเจตจำนงกับทางนิวคาสเซิลแล้วว่าต้องการย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงครับ สำหรับในตำแหน่งแบ็คขวานะครับตามรายงานจากทาง Manchester Evening News ได้ออกมาระบุว่าแมนยูไนเต็ดนั้นได้มีข้อตกลงจะปล่อยตัวอารอนวานบิซาก้าให้กับคริสตัลพาเลสแล้วครับ อย่างไรก็ตามนะครับการย้ายทีมครั้งนี้ทางทัพปีศาจแดงจะอนุมัติก็ต่อเมื่ออยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดนักเตะเท่านั้น ซึ่งนั่นก็หมายความว่าแมนยูไนเต็ดอาจจะต้องได้แบ็คขวารายใหม่เข้ามาสู่ทีมซะก่อน หรืออีกเหตุผลนะครับก็น่าจะรอดูสถานการณ์ของแบรนดอนวิลเลียมส์อีกคนครับ นอกจากนี้ครับกับเรื่องของแบ็คขวานะครับก็มีรายงานจากทางเรดิโอสปอร์ตสื่อสเปนนะครับได้ออกมาระบุว่าบาร์เซโลนาและก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังอยู่ระหว่างการเจรจาถึงความเป็นไปได้ในการแลกเปลี่ยนตัวซาจินโยเดสและก็อารอนบันบิซาก้าอยู่ครับ เรามาที่รายงานต่อไปนะครับจากทาง Manchester Evening News โดยสื่อท้องถิ่นเจ้านี้นะครับได้ออกมาระบุว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้ส่งทีมแมวมองไปติดตามดูฟอร์มของแมตต์โอไรลี่มิดฟิลด์วัย ยี่สิบเอ็ด ปีของกลาสโกว์เซลติกทีมจากลีกสกอตแลนด์นะครับซึ่งตลอดช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับตัวนักเตะโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมาก และก็ถูกใจแมวมองของทัพปีศาจแดงอย่างมากครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีข้อเสนออย่างเป็นทางการจากทางทัพปีศาจแดง ซึ่งก็ต้องคอยติดตามดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วแมนยูไนเต็ดจะมีการเปิดโต๊ะเจรจาในการดึงตัวกองกลางรายนี้เข้ามาเสริมทัพหรือไม่ครับ สำหรับแมตต์โอไรลี่นะครับมีส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เซนติเมตร ตำแหน่งถนัดก็คือกองกลางหมายเลข แปด แต่ก็สามารถเล่นได้เกือบทุกตำแหน่งนะครับในแดนกลาง โดยในซีซั่นนี้นะครับเขาได้ลงสนามไปแล้วทั้งสิ้น ห้า เกม แล้วก็ทำได้ สาม แอสซิสต์ครับ เรามาที่รายงานต่อไปนะครับของเจ้าหนูฮันนิบาลเมดบลีกับทาง Manchester Evening News นะครับด้วยจากรายงานนะครับเผยว่าตอนนี้ทางทัพปีศาจแดงได้ตกลงปล่อยตัวฮันนิบาลเมดบลีให้กับเบอร์มิงแฮมซิตี้ทีมจากลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับยืมตัวไปใช้งานจนจบซีซั่นนี้ครับ เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับเรื่องของเอดินสันคาวานี่อีกหนึ่งอดีตกองหน้าขวัญใจแฟนบอลทัพปีศาจแดงนะครับวันนี้มีรายงานจากทางฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับซึ่งได้ออกมา here we go เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับว่าเอดินสันคาวานี่ตอบตกลงร่วมทีมบาเลนเซียทีมดังจากเวทีลาลิกาสเปนนะครับด้วยสัญญา สอง ปี ซึ่งคาดว่าทุกอย่างจะเสร็จสิ้นภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ครับ มาที่รายงานต่อไปนะครับจากทาง Action Live Barca สื่อของบาร์เซโลนานะครับโดยสื่อเจ้านี้นะครับได้ออกมาระบุว่าทั้งเมมฟิสเดปายและก็แฟรงกี้เดยองกำลังเดินทางมาที่ลอนดอนครับทว่าทั้งคู่นะไม่ได้เดินทางเพื่อมาเจรจาเรื่องการย้ายทีมแต่อย่างใดนะครับทั้งคู่นะเดินทางมาร่วมพิธีแต่งงานของดอนนี่ฟันเดอร์เบกนั่นเองครับแม่ข่าวนี้อ่านตอนแรกก็แอบดีใจนะครับที่ไหนได้มาร่วมพิธีแต่งงานนี้เอง เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับทัศนะของไมเคิลโอเว่นกันบ้างโดยทางโอเว่นนะครับได้ออกมาชี้ว่านี่คือทางแยกสำคัญของแฮร์รี่แม็กไกวร์เลยครับหากว่าเขาอยากจะไปบอลโลกในช่วงปลายปีนี้นอกจากนี้ครับโอเว่นก็ระบุว่าคงเป็นเรื่องยากมากแล้วครับที่แฮร์รี่แม็กไกวร์นะจะกลับเข้าสู่ทีมตัวจริงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้หลังจากที่ทางทัพปีศาจแดงนะครับเพิ่งจะปิดดีลคว้าตัวคาเซมิโร่เข้ามาอุดหลังบ้านได้สำเร็จครับโดยไมเคิลโอเว่นนะครับได้แสดงทัศนะเรื่องนี้ผ่านทาง บี ที Sport ว่าการเซ็นสัญญากับกาเซมิโร่ทำให้ตอนนี้เอริกเทนฮากจะมีนักเตะที่คอยปกป้องแผงแนวรับแล้วและผมคิดว่าสถานการณ์ทั้งหมดของทีมก็ดูดีขึ้นเยอะมากเลยนะแถมการจับคู่กันระหว่างราฟาเอล วารานและก็ลิซาโดมาร์ติเนสก็ดูจะเข้าขาและก็ลงตัวมากด้วยแล้วมันจะส่งผลยังไงกับแฮร์รี่แม็กไกวร์บ้างล่ะเขามีเรื่องสำคัญมากๆต้องตัดสินใจเลยนะฟุตบอลโลกรออยู่ในอีกสองเดือนข้างหน้าและเขาก็เป็นส่วนสำคัญของทีมชาติอังกฤษซะด้วยสิตอนนี้เขาอาจกำลังคิดว่าจะต้องทำยังไงนะเพื่อจะกลับไปสู่ทีมตัวจริงของแมนยูไนเต็ดอีกครั้งมันน่าสนใจมากนะถึงแม้ว่าเขาจะเป็นกัปตันทีมก็จริงแต่เขาอาจจะต้องมองหาโอกาสในการย้ายทีมแบบยืมตัวชั่วคราวก็เป็นไปได้แต่ผมนึกภาพไม่ออกเลยนะว่าหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องยอมปล่อยตัวเขาจริงๆโดยเฉพาะเมื่อเขาเป็นกัปตันทีมแบบนี้แต่ส่วนตัวของผมแล้วนะคิดว่าเขาน่าจะอยู่กับแมนยูไนเต็ดต่อไปแต่เขาก็ต้องพยายามหาวิธีกอบกู้สถานการณ์ดังกล่าวนี้ให้ได้ ทั้งนี้ครับไม่เพียงแต่แฮร์รี่แม็กไกวร์เท่านั้นนะครับที่ต้องพยายามจะเรียกฟอร์มเก่งกลับมาให้ได้โดยไวที่สุดก็ยังมีลุคชออีกหนึ่งรายนะครับที่ทำได้เพียงแค่นั่งชมเกมอยู่บนม้านั่งสำรองเท่านั้นตลอดช่วงสองเกมหลังสุดหลังจากที่ทีเรลมาเลเซียนะโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากครับในช่วงสองเกมดังกล่าวนี้ หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม